เดี๋ยวมันจะติดชื่อสิ เอาเอาที่แบบ
เอานิ้วบังหน่อยก็ได้ฮะ
เอาเอาเอาเอกสารคนอื่นดีกว่าครับใช่
เอานิ้วบังหน่อย
ที่ขอเอกสาร
นี้นะครับมาฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนะครับที่ได้มีการไปโพสต์ในกลุ่มข่าวกลุ่มหนึ่งนะครับทำให้น้องโฟกัสได้ความเสียหายนะครับก็ คนคนนี้เนี่ยโดนทั้งหมดสองกรัมนะครับการที่เขาไปโพสต์ทำให้น้องโฟกัสเสียหายเนี่ยทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ นะครับในในทำนองว่าน้องโฟกัสเนี่ยเป็นเป็นคนไม่ดีเนี่ยจำนวนมากนะครับก็วันนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราฟ้องก่อนหนึ่งคนนะครับแต่ทั้งหมดที่ตอนนี้เรารวบรวมได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามคนที่จะดำเนินคดีนะครับก็เรียกค่าเสียหายด้วยนะครับนอกจากคดีอาญาเนี่ยซึ่งมีโทษจำคุกสองปีปรับ สองแสน บาทนะครับเรายังเรียกค่าเสียหายนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ทำให้น้องโฟกัสเนี่ยได้ความเสียหายครับ
กลุ่มบุคคลที่มาฟ้องเนี่ยพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใครยังไง
พิสูจน์ทราบได้ครับ
มีแค่คนเดียว
ทั้งหมดสามสิบสามคนแต่ว่าวันนี้ฟ้องก่อนคนหนึ่งครับ
ทำไมถึงฟ้องก่อนคนเดียวตอนนี้เบื้องต้น
ค่อยๆทยอยครับเพราะว่ามันมีหลายคนนะครับ
แสดงว่าคนนี้นี่คือหลักฐานชัดกว่าชาวบ้านเขาเลย
คนนี้ถี่กว่าถี่กว่าเพื่อน
บ่อย
นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลชัดนะครับส่วนอีกสามสิบสามคนเนี่ยเราก็มีชื่อนามสกุลแล้วนะครับ
เบื้องต้น
ตัวตัวของคนนี้เขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนหน้านี้มาหลายครั้งแล้ว
ก็เท่าที่เราตรวจสอบพบนะครับมีการโพสต์ในทำนองว่าน้องโฟกัสได้ไม่ดีเนี่ยจำนวนสองครั้ง
หนึ่งล้านนี่คือ
หนึ่งล้านคือเคสละหนึ่งล้าน
หนึ่ง คนละ
ใช่ครับ
สามสิบสามคนก็คนละคนละล้านใช่ไหมฮะ สามสิบสาม
โพสต์โพสต์เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าบันเทิงครับ
เอ่อเป็นการโพสต์เอ่อเอาแคปภาพของน้องโฟกัสไปนะครับแล้วก็ไปว่าในทางเสียหาย
ในในทางการเมืองหรือว่าเกี่ยว
เป็นเรื่องว่าในเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัว
นะครับ
สามสิบสามคนทั้งหมดนี่คือจะรายละหนึ่งล้านเหมือนกันหมดไหมหรือยังไง
ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องอยู่ที่น้องโฟกัสตัดสินใจนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาฟ้องกับคนหนึ่งก่อนแล้วได้ค่าเสียหายหนึ่งล้านนะครับ
อ่าครับน้อง
โฟกัสว่าโฟกัส
น้องโฟกัสว่าไงบ้างครับ
ตัดใจ
ไงบ้าง
ก็จริงๆอ่ะปล่อยมานานแล้วค่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะจะฟ้องใครด้วยเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้เราเราเข้าไปดูพี่ๆหลายๆคนเขาว่าเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ ไม่มีเงินจ่ายหรือเศรษฐกิจเขาคงไม่ได้แบบเอื้ออำนวยขนาดนั้นแต่ในช่วงยุคแบบนี้ค่ะแล้วเขายังเลือกที่จะแบบ มาวิจารณ์เราแบบนี้อยู่ก็ ก็ต้องลองเป็นเคสตัวอย่างดู
คุณโฟกัสครับตัวอย่างข้อความที่เขาโพสต์ใส่เราเนี่ย มันไปในเชิงไหนในแบบทำนองไหน
ทำนองไหนอะ
โอ้ยจริงๆมันมีเยอะมากเลยอะค่ะ แต่อันนี้คือเป็นแค่หนึ่ง
มันเป็นหลักหลักฐานในสำนวนนะครับ แต่ว่าเอาเอาเท่าที่เท่าที่ที่พอบอกได้นะครับ ก็คือว่าไปว่าให้น้องโฟกัสได้ความเสียหายดีกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขามาขอไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราจะยอมไหมฮะ
ก็อย่างแรกต้องมาก่อนนะคะ ค่ะ อย่างแรกเขาต้องมาก่อน
ถึงให้เขามาก่อนสิ่งที่เราอยากจะได้อย่างแบบนี้อยากจะให้เขาขอโทษกับสังคมหรือว่ายังไง
ค่ะ เอ่อ
ก็อันนี้นะครับ คือถ้าเกิดมาเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าน้องโฟกัสเนี่ย ก็เดี๋ยวคงจะต้องดูก่อนว่ามาแล้วสำนึกผิดไหมนะครับสำนึกผิดเนี่ยแล้วจะเยียวยาอะไรยังไงนะครับ
จริงๆก็อยากจะเอาไปเคสตัวอย่างนะคะ จริงๆอยากจะรับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น เพราะว่าเขาจะได้คิดก่อนที่เขาจะพูดหรือจะโพสอะไรบ้างค่ะ เพราะว่ามันก็ทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนกันค่ะ
คือเราเห็นคนนี้มาบ่อยจนรำคาญแล้วว่างั้น ถูกไหมรายเนี้ยรายที่จะฟ้องคนแรก
เอาจริงๆคือมันเห็นเยอะมากๆเลยค่ะอย่าอย่าอย่ามาแค่คนเดียวจริงๆมันเยอะมากๆจริงแต่อันเนี้ย
คนนี้เลย
อันนี้ทนายเขาคัดมาแล้วหนึ่งคนว่ามันแบบ
แล้วคนอื่นที่เหลือเนี่ยจะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเหมือนคนนี้ไหมหนึ่งล้าน
ว่ามันต้องโดน
หรือคิดว่ายังไงที่ตั้งใจไว้ยังไง
คือตอนนี้อีกสามสิบสองคนนะครับรวบรวมหลักฐานเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ให้น้องโฟกัสดูนะครับแล้วก็ให้น้องโฟกัสตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าหมิ่นประมาทแต่ว่าเข้าดูหมิ่นนะครับซึ่งมีอัตราโทษเนี่ยแตกต่างกันนะครับอันนี้เดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนนะครับว่าจะจะดำเนินการยังไงกับคนที่เหลือนะครับ
น้องโฟกัสอยากฝากไปบอกอะไรกับคนที่เหลือไหมที่แบบมีพฤติกรรมทำนองเนี้ยเนี่ย
ก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับกัสเองเนี่ยกัสเป็นเป็นเหมือนประชาชนคนหนึ่งอะเนาะการที่กัสจะพูดอะไรออกไปก็คือเป็นการวิจารณ์ของกัสเอง ส่วนคนอื่นที่มาวิจารณ์กัสเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงเพราะกัสคือมันคือการวิจารณ์ส่วนบุคคลแล้วมันไม่ใช่ เอาง่ายๆคือคิดอะไรก่อนพูดละกันค่ะ ก่อนที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะต้องเสียเวลาเสียเงินกันแบบนี้ค่ะ
จะมีโอกาสให้เขามาไกล่เกลี่ยมาขอโทษไหมหรือว่าขอต้องการคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น
อย่างแรกต้องมาเจอหน้ากันก่อนค่ะ ต้องมารับฟังข้อกล่าวหาอะไรกันก่อนนะคะ แล้วค่อยว่ากันอีกที
คือเรื่องนี้เราฟ้องเป็นคดีอาญานะครับเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องออกหมายเรียกเขามานัดไต่สวนมูลฟ้องอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเขาไม่มานะครับแล้วไต่สวนมาเกิดว่ามีมูลขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับนะครับนี่คือกระบวนการทางศาลยังไงตัวก็ต้องมาเพราะเราฟ้องเป็นคดีอาญานะครับ โอเคนะครับ